สวัสดีครับ ผมมาในตอนนี้เราอยู่ที่ Singha Obstacle chiang rai บ้า สวัสดีครับ ผม my mate nate นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Singha ฟาร์มนะครับ ฟาร์มบุญรอด วันนี้ฝนตกหนักมาก และเราจะมาวิ่ง 7.5 กิโลนะครับ เราจะแข่งวิ่งนะครับ มันเรียกว่า Singha Obstacle นี่คือครั้งแรกที่ผมเคยแข่งวิ่งอะไรนะครับ และผมต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้ฝึก ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมแค่สมัคร และวันนี้เราจะมาแข่งวิ่งเลยนะครับ และปัญหาคือตอนแรกเรามีโดรน เรามีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะ แต่ที่ฝนตก ตอนนี้โจถือกล้องอย่างเดียวในมือ แค่นั้นเอง วันนี้ Let's see how it goes ผมไม่แน่ใจมันจะเป็นยังไง แต่ก็น่าจะสนุก โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านที่ 5 นะครับ ตอนนี้เราต้องลงน้ำดูสิ ดูสิ มอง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  นี่แหละเนี่ย เราต้องลงน้ำเบียก เหนื่อย แต่มันสนุกมาก ไปต่อ ไปต่อ ขอบคุณมากเลย โอเค กินน้ำแล้วเราจะรีบไปต่อ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านที่8อันนี้ มีชื่อว่าหลุมแห่งนรก มันดูสกปรกมากเลย
ไหวไหมเน็ต
ไหวไหม ไหวไหวไหวคุณไหวไหมนะ
แน่นะ หลุมนี้
โจคุณไหวไหม
เกือบไม่ไหวละ
นั่นแหละโอเคไป ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกไม่กี่ด่านนะครับ โคลนเข้าตาเพราะว่าผมพยายามถ่ายมุมที่เท่ที่จะเบิร์นคลิปนี้แล้วมันเจ็บมาก มันติดกับ contact ตอนนี้ คุณคงจะมองไม่เห็นตอนนี้ แต่ว่า contact มันมีโคลนมันมีดินติดเลย มันโคตรเจ็บฉันเมื่อกี้มันเหมือนว่ามี ก้อนหินเล็กๆในตา เราเทน้ำข้างบนไม่ได้ เพราะว่าน้ำทำให้ contact แห้ง ทางเดียวที่เราทำความสะอาดได้คือ น้ำลาย อ๋อมันยังติดอยู่ จริงๆแล้วนะเราน่าจะ ไม่ไหวไม่รอดไม่รอด โอเคเราจะวิ่งต่อกับ contact ด้านเดียวนะ Let's go. โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ สนุกมาก ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์กับเพื่อน และกดติดตามที่ช่อง YouTube my mate nate และเราจะเจอกันที่ Obstacle ต่อไป สวัสดีครับ ต้องไปอาบน้ำ <laughs> โอ้โอเคเรียบร้อยผมจะไปอาบน้ำแต่ต้องบอกว่าวันนี้สนุกและโหด แต่สิ่งที่น่าเสียใจที่สุดคือเลนส์นี้เสียแล้วมัน35,000 บาท ได้เอาอะไร มีใครอยากจะส่งเลนส์ให้ผมไหมโอเค บ๊ายบาย